สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ Daniel ก็จะมาพูดถึงตัว ทรี ดี Viewer ครับ ทรี ดี Viewer เนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งเนาะที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้บนเว็บไซต์ได้เลยนะครับอ่ะตัวนี้ครับเราก็คือเหมือนมีโมเดลเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนวัสดุเขาได้นะฮะ เห็นไหมวัสดุเขาก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้นะครับ อยากจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบไหนนะอย่างอันนี้เขาแบ่งไว้นะครับ ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นตัวเบาะของเขาเองนะครับ ก็จะสามารถที่จะเห็นว่าเขาเปลี่ยนวัสดุได้นะครับ แม้แต่ตัวมือจับเนาะ ตัวจับด้านข้างตัวพวกนี้นะฮะแล้วก็เขาก็เซตไว้ให้เปลี่ยนแปลงได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าวิธีการแบบนี้ทำยังไงนะครับ นอกจากตัวพวกนี้ในการเปลี่ยนวัสดุแล้ว สิ่งที่ทำได้อีกก็คือเรื่องของการเปลี่ยนมุมในการดูเนาะ เราอาจจะเปลี่ยนทิศทางการแสดงได้นะครับ รวมถึงเราสามารถที่จะแสดงตัว ขนาดเขาได้ด้วยนะครับ เราก็สามารถที่จะให้เขาหมุนโชว์ไปเรื่อยๆได้นะฮะ แล้วก็เปิดให้เขาหมุนโชว์ไปเรื่อยๆอย่างนี้ได้นะครับ อ่ะรวมถึงการทำ เอ อาร์ นะ ถ้าเราเอามือถือมาสแกนตรงนี้ มันก็จะขึ้น เอ อาร์ ตามขนาดจริงนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะฮะ อ่ะมาดูวิธีการทำครับ สองอย่างเลยที่จะต้องมีหลักๆครับ เวลาทำอันนี้ อย่างแรกเลยก็คือโมเดลครับ อ่ะตัวโมเดลเนี่ย ถ้าเราอัปโหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ฮะ แล้วก็เลือก create ทรี ดี Viewer ได้นะฮะหลังจากที่ create ทรี ดี Viewer เขาจะขึ้นว่า generating นะเขาอาจจะใช้เวลาประมาณสัก สิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงในการที่จะ generate ตัวตัวโมเดลเขานะครับ จะเร็วจะช้าอยู่ที่ว่าวันนั้นนะตัว cloud base มันมีความ busy ขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เขา generate เสร็จแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นโลโก้ ทรี ดี แบบนี้ครับ ถ้าเขาขึ้นโลโก้ ทรี ดี อย่างนี้แล้วเนี่ย เรามาตรงนี้ครับ ตรง ทรี ดี Viewer ตรงนี้ ทรี ดี Viewer แท็บแรกเลยครับ ก็คือ create and manage ครับ ผมสามารถที่จะฟิลเตอร์เอาเขาออกมาก่อนเนาะว่าตัวไหนที่เราต้องการจัดการ Daniel generate เสร็จแล้วนะครับ จะมีตัวที่ publish เนาะอันนี้เพิ่งกด generate ไปเมื่อกี้ เขาอาจจะยังไม่ขึ้นนะฮะ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะขึ้นละอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเรากดที่ details ได้เลยครับ ตรงนี้พอกด details ครับ เขาจะมาโผล่หน้านี้เนาะ หน้านี้เนี่ยก็มีอย่างแรกเลยที่แนะนำให้เข้าไปก็คือตัว ทรี ดี Viewer Editor ครับ เราจะมาทำการ set material นะครับ เราต้องเตรียม material ไว้ก่อนนะ ก่อนหน้านี้ใครยังไม่ได้เซตตัว texture นะครับ ไป create texture ตรงนี้เรียบร้อยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เตรียมวัสดุมาทำก่อนนะฮะ เสร็จแล้วเรามากดที่ ทรี ดี Viewer Editor ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรากด ทรี ดี Viewer Editor หน้าแรกจะเป็นเรื่องของแสงครับ ซึ่งก็จริงๆไม่ค่อยแนะนำให้ปรับเท่าไหร่นะครับ ตัวแรกก็มักจะออกมาโอเค พอสมควรอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูซีนข้างนอกครับ เราสามารถจะใช้เป็นซีนข้างนอก เอ่อ จริงๆ อันนี้เป็นเรื่องแสงเนาะ จะยังไม่ใช่เรื่อง background นะครับ background setting เราสามารถมาปรับตรงนี้ได้ครับ เราอยากให้เขาเป็น background สีอะไรนะฮะ เราก็สามารถที่จะมาปรับได้นะฮะ หรือจะให้เขาเป็น image เนาะ เขามีมิติแบบนี้จริงๆก็สามารถทำได้ครับ อันนี้แล้วแต่ความนิยมนะ หรือเราจะอัปโหลด image ขึ้นมาเองก็ได้ แต่บอกก่อนว่าตัว image ข้างหลังเขาไม่เปลี่ยนตามให้นะฮะ เห็นไหมเพราะว่าเราเราขยับ size เขาก็ตัว image ข้างหลังเขาไม่ปรับตามให้เนาะ ก็ใช้เป็นรูปไปก็ได้ครับ หรืออย่างผมใช้สีขาวไปเลยนะครับ นี่คือแท็บที่หนึ่งครับ แท็บที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของ material ละอ่ะตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยระบบของ Coohom เขาจะ detect ตามสีครับ อย่างอันนี้ก็คือมีส่วนที่เป็นหมอนเนาะ แล้วก็ส่วนที่เป็นตัวโซฟานะครับ ตัวหนัง แล้วก็ตัวโครงนะฮะ ตัวแรกเลยนะครับ คลิกเสร็จแล้วผมอาจจะเปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ อาจจะกดที่ชื่อนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงชื่อวัสดุตัวตั้งต้นเขาก่อนนะฮะ นะครับ เป็นเอ่อ ไม่รู้ว่าควรจะเรียกว่าอะไรเนาะ ผมเรียกว่าวัสดุโซฟาละกัน นะครับ เสร็จแล้วคลิกบวกตรงนี้ครับ เขาจะขึ้นหน้า material ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละครับอลองเลือกดูนะครับ อย่างเดี๋ยวนี้ก็จะเลือกอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ เป็นไปได้เนาะะอย่างเช่นอาจจะเลือกเป็น wallpaper อันนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็เลือกเป็นลินินผ้าลินินที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สามตัวสี่ตัวตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเลือกเท่าไหร่ก็เลือกไปนะครับ ปล่อยเขาหมุนไปนะครับ ตัวที่สองก็คือตัวโครงนะครับ เราจะเปลี่ยนตัวโครงด้วยนะฮะ โอเคนะครับ แล้วผมก็กด add นะครับ ตัวโครงผมอาจจะไปใช้เป็นตัว วัสดุอื่นเนาะไหนดูซิมีอะไรน่าจะเคยทำไว้ก่อนอันนี้ไม่อาจอาจจะเป็นตัว copper นะครับ หรืออาจจะเป็นสีทองไปเลยนะครับ หรืออาจจะเป็น ไม้อ่าอาจจะก็จะอาจจะมีวีเนียร์เนาะแปะทรงนี้ก็อาจจะพอมีได้อยู่อ่ะ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นหมอนนะครับ หมอนตรงนี้ผมก็อาจจะ add อะไรง่ายๆไปนะครับ เป็น cotton เนาะเมื่อกี้ผมมี cotton แวบๆ cotton ไว้อันนี้ก็ได้ฮะ ก็มี cotton สีไม่ต่างกันเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเอาคู่กันเลยก็ได้ครับ เพื่อลองดูเป็นเซตว่ามันจะดีขึ้นไหม อ่ะโอเคมานะครับ ตรงนี้ครับทางด้านขวามือจริงๆเราปรับค่าเงาค่า bump ค่าอะไรเขาได้เนาะ ลองเปลี่ยนเขาดูได้นะครับ อ่านะฮะหรือเราอยากเปลี่ยน default ของเขาเราสามารถที่จะมาคลิกตรงนี้แล้วให้เซตเขาเป็น default ได้นะฮะ อันนี้ของ default ของเดิมผมถูกต้องอยู่แล้วนะครับ เสร็จแล้วผมกด save ครับ ตรงนี้ผมกด save นะครับ ตรงนี้จริงๆเราสามารถที่จะเลือกระดับในการ zoom in zoom out ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขาตั้งเลนส์ยังไงอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ อันนี้ผมกด save ครับ ผมกด save เสร็จแล้ว ผมปิดหน้านี้เลยครับ เวลาเรากดแชร์ไปครับ เราสามารถที่จะมากดแชร์ตรงนี้ได้เลยฮะ ตรงนี้ถ้าเราต้องการเอาไปแปะที่เว็บนะครับ ตรงนี้เรามีโค้ดที่ embed ไว้แล้วเป็น iframe นะ สามารถก๊อปตรงนี้ไปใช้ได้เลย เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้หน่วยเขาโชว์เป็น feet เป็นนิ้ว หรือว่าเป็นมิลลิเมตรนะครับ default ภาษาเขาเป็นอะไรก่อนนะครับ สามารถที่จะเปิดได้ว่าโชว์อะไรไม่โชว์อะไรนะ ตรงนี้นะ สามารถที่จะเลือกได้นะครับ หรือว่าเราจะ copy link ตรงนี้ หรือว่า create คิว อาร์ code อย่างนี้ก็ได้ครับผม อ่ะเดี๋ยวผม copy ไป น้องเขาก็จะมาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนได้ตามใจเลยครับ วัสดุโซฟานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นสีนี้นะครับ ตัวโครงเปลี่ยนเป็นไม้นะฮะ เปลี่ยนเป็นทอง ความสมจริง ความสวย ความไม่สวยพวกนี้ครับ จะอยู่ที่การเซตวัสดุด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าวัสดุดีนะครับ เราก็มีใช้ไปกว่าครึ่งแล้วนะฮะ น้องเขาก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยครับ ตัวนี้สามารถที่จะเอาไปช่วยให้เราขายงานเนาะ บางทีเราขายงานง่ายเลย ถูกใจแล้วเดี๋ยวนี้กด เอ อาร์ แล้วก็สามารถที่จะสแกนลิงก์ คิว อาร์ ตรงนี้ไปเล่นกับ เอ อาร์ ข้างนอกได้ด้วยครับ ยังไงลองดูครับ